สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอ๊อฟนะครับ TP AUTO นะครับ วันนี้นะครับ ผมมีเจ้า รถกระบะนะครับ นิสสันคันนี้นะครับ มานำเสนอ คันนี้นะครับ เอามาสดๆร้อนเลยนะครับ จากเจ้าของเขานะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ รถเดิมบางทั้งคันนะครับ ก็จะมีริ้วรอยเล็กน้อย คันนี้ก็จะเอามาขายก่อนเก็บงานนะครับนะ สภาพตัวรถเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาไปชมนะครับ พาไปดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนจะพาไปชมนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก็ถ้ามีรถคันไหนมาใหม่ ก็จะลงให้ดูให้ทุกท่านดูทุกคันนะครับ มาครับมาดูครับ นะครับ คันนี้นะครับเป็นเจ้า Nissan Navara นะครับ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ปี ห้าหนึ่ง หรือว่าปี สองพันแปด นั่นเองนะครับ เป็นตัว เปิดแคปได้นะครับ เป็นนาวาร่าเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เครื่องเดิมนะครับ ตัวถังเดิมทั้งคันนะครับ สีอาจจะซีดๆไปบ้าง ขัดยาขัดเงาขึ้นนะครับ พวกนี้เป็นสีเดิมโรงงานนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับนะ ตัว ตรงไหนดีตรงไหนด้อย เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ อ่า มาดูสภาพด้านหน้านะครับ กันชนหน้านะครับ ก็มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ รอยกวดแมวขูดขีดแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยใหญ่นะครับ นะ ตรงนี้ก็ทำให้มันดันคืนออกมาได้นะครับ ถ้าไม่ซีเรียสนะครับคันนี้นะ เดี๋ยวผมขายให้ราคาถูกๆ วันนี้เอามาขายตัดก่อนเก็บงาน นะครับนะ ก็เป็นริ้วรอยอย่างนี้นะครับ เดิมนะครับพวกนี้เดิมแก้มเดิมดูครับ ริ้วรอยอย่างนี้นะนะครับ ภาษีนะครับ พฤษภาหกหกเลยนะครับนะ ยางนะครับ ยางดี ยางดี เป็นยางปี ปีอะไรเอ่ย เป็นยางปีสองศูนย์นะครับ ปียี่สิบนั่นเองนะครับ ยางสองปีนะครับ เดิมนะครับ แก้มเดิม ประตูเดิมนะครับ เครื่องเสียงเต็มลำคันนี้นะครับ แผงประตูนะครับ เครื่องเสียงใช้ได้หมดนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ นี่เข็บเม็ดอาร์คดูเล่มนะครับ เป็นรถมือเดียวด้วยคันนี้นะครับ คันนี้ผมขับมาจากเลยนะครับ นะ นี่ เป็นปีห้าหนึ่งนะครับนะ ปีห้าหนึ่ง นะครับ เป็นรถมือเดียวเลยครับ ครับ ภาษีก็พันห้าสิบบาท นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แจ้งรถ ใช้ในเลย แล้วก็โอนกรรมสิทธิ์จากไฟแนนซ์นะครับ นะครับ แล้วก็ ป้ายทะเบียนชำรุดกรณีชำรุดสองแผ่นนะครับ อ่า เปลี่ยนป้ายใหม่แค่นั้นเอง เล่มเดิมนะครับนะ สภาพภายในนะครับ ก็เบาะก็เป็นสีดำแดงนะครับ ก็ลูกค้าเจ้าของเดิมนะครับพุ่งมาใหม่นะครับ อาจจะมีขาดฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดูกันนะฮะตัวนี้เป็นเปิดแคปได้นะครับ เครื่องเสียงนะครับชุดใหญ่นะครับ ซับคู่นะครับ แล้วก็ชุดแผงซาว ทุกอย่างใช้ได้หมดตึบๆเลยนะครับ เป็นเครื่องเสียงงานวัดเลยนะ นะ อ่าความเดิมของตัวรถนะครับ พวกนี้นะครับ เดิมเนี่ยตานิสสันยังชัดเจนเลยครับเก็บเม็ดอาร์คดูทีครับ เม็ดอาร์คเดิม นะฮะ ครับฝั่งซ้ายตัวรถนะครับ นี่ นี่เดิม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 ตัวทางบางๆนะครับริ้วรอย อาจจะมีริ้วรอยจากการใช้งานนะครับ ก็มีแผลตรงนี้นะครับ แผลตรงนี้นะนะครับ ยางเหมือนกันครับทั้งสี่เส้นสภาพเดิมยางนิ่มๆนะครับนะยางนิ่มๆอยู่นะครับ เดิมไฟท้ายนะครับไฟท้ายมีแตกมีบิ่นนะฮะนี่ครับ สภาพจะไม่เก็บงานก็จะประมาณนี้รถบ้านนะครับก็จะประมาณนี้ฝาท้ายก็มีตำหนินี่ครับ นี่นะ อ่านี่ เดิมๆสีเดิมนะครับสีเดิมนะครับสติกเกอร์มาจาก ศูนย์นะครับมาจากศูนย์มาจากห้างเป็นนิสสันเลยนะครับเป็นตัว เอส อี นะครับ แม็กไลเนอร์นะครับยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับริ้วรอยอาจจะเยอะนิดหน่อยนะครับแต่เก็บเม็ดอาร์คเดิม นี่ เก็บเม็ดอาร์คเดิมนะครับไม่มีผุนะครับนี่ นะครับเอามาใหม่ก็ก็จะเป็นสภาพนี้เอาไปล้างนิดหน่อยจะสวยแน่นอนนะครับขัดสีขัดอะไรนะครับ ตอนนี้ผมขายในสภาพแบบนี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวบอกราคาที่หลังนะครับ นี่ครับนี่ความเดิม ของฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับเม็ดอาร์คพวกนี้เดิมนะครับ ฝั่งนั้นด้วย นี่เดิมนะครับ มาดูขวานะครับมีไฟท้ายแตกอย่างที่เห็นนี่ ครับตัวถังเดิมเดิมหมด ยางนะครับยางดีนะครับ เดิมเดิมนะครับ นี่เดิมบางทั้งคันนะครับ ฝั่งขวาก็จะเหมือนกับฝั่งซ้ายนะครับก็แผงประตูติดซาวมานะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ความเดิมของตัว กรอบประตูนะครับเม็ดอาร์คชัดเจน นะฮะ ไม่ว่าด้านบนด้านข้างนะครับดึงดูเม็ดอาร์คนะครับครบทุกเม็ดนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่ครับรถเดิมสองฝั่งเลยฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับตานิสสันชัดเจนตัวนี้ก็เป็น open cab เปิด cab ได้นะครับ นี่ฮะ น็อตพวกนี้ไม่เคยแกะเคยขันนะครับ ไม่เคยโดนมานะเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่บอกนะครับเบาะก็จะไม่ขาดฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้นิดหน่อยนะครับ ฝั่งนั้นไม่ได้ขาดนะครับ อ่า นะครับ ไม้วัดรอบต่างๆนะครับใช้ได้หมดนะครับ นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ หกเกียร์นะครับ ห้าเกียร์หกเกียร์เดินหน้านะครับหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ ไมล์แปดหมื่นนะครับ นะ เครื่องเสียงนะครับ อ่ามี power สามตัวนะครับแล้วก็ ดอกซับคู่หนึ่งนั่นนะครับจุดใหญ่ ครับมาดูคานหน้า ห้องเครื่องครับ มา มาดู อ่ามาครับ ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเดิมนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับฝากระโปรงไม่เคยแกะ นะครับแก้มเดิม อ่า แก้มเดิมนะครับ แก้มไม่แกะไฟตา นิสสันนะครับไฟหน้ายังเป็นโลโก้นิสสันอยู่นะครับคานหน้าเดิม คานหน้าเดิมนะครับสติกเกอร์มีครบ รถไม่ได้ชนหน้ามานะครับเม็ดองเม็ดอาร์ค มีครบหมดนะครับแก้มนี้ก็ยังไม่เคยแกะเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมหมด นะครับซอกซุ้มมุมเดิม นะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power นะครับ อ่ามาฟังเสียงเครื่องนะครับ นี่ครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ อ่ะเครื่องนิ่มๆนะครับ เอฟ พี ไอ นะ ครับกำลังอัดดีครับเร่งดี อ่า ผมขับมาแล้วนะครับ เร่งดี หม้อน้ำยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมเปิดค่อยๆเปิดดูนะครับเพราะว่า ขับมาไกลมาก นะครับเดี๋ยวค่อยๆเปิดนะครับ ค่อยเปิดให้ดูนะครับว่าความร้อนปกตินะครับ ใช้ความมัดระมัดระวังนะครับในการเปิด ตรงนี้นะครับเราจะแง้มแง้มก่อนเลย ครับแง้มออกจากนอกตัวนะครับ แง้มให้แรงดันออกนอกตัวนะครับค่อยๆเปิดนะครับกดไปด้วย นะ ไว้ด้วยนะครับ ค่อยแง้มนะครับ ค่อนข้างอันตรายนะครับ อันนี้ก็เปิดได้แล้วนะครับนี่ครับ น้ำปกตินะครับน้ำไม่มีฟอง นะครับอันนี้ก็เป็นการเต้นของเครื่องยนต์นะครับเป็นน้ำเต้นของเครื่องยนต์กัน น้ำนิ่งๆนะครับความร้อนปกติ นี่ผมขับมาจากเลยตอนนี้ก็มาอยู่ขอนแก่นแล้วนะครับ นะครับมาฟังราคากันดีกว่านะครับ คันนี้นะครับอย่างที่บอกอ่าก็จะมีเก็บงานพวกนี้นะครับแล้วก็ด้านนู้นแล้วก็ฝาท้ายแค่นั้นเองครับงานสีนะครับนะ คันนี้เอาไปราคา หนึ่งแสนนะครับ สี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับนะ ราคานี้เลยนะครับราคาเงินสดนะครับก่อนเก็บงานเลย หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับสนใจก็โทรกันเข้ามาครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด สองนะครับ ก็ ใครอยากมาดูรถก็มาดูได้ที่ตำบลท่าพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับโทรหาผมก่อนนัดก่อนได้เลยนะครับจะเข้ามาดูวันไหนนะครับก็โทรนัดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะ วันนี้ก็ จะจากไป กับคันนี้แล้วกันนะครับใครที่มองหารถมือสองนะครับรถกระบะนะครับไปใช้งานนะครับคันนี้ก็อยากแนะนำให้ทุกท่านเอาไปใช้กันเพราะว่าหนึ่งละเครื่องดีนะครับแล้วก็ตัวถังดีมีเก็บงานเล็กน้อยนะครับใช้กันอีกได้ยาวๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับขอบคุณครับ